มื้อนี้เฮาก็สิเตรียมจัดหอมส่งให้ลูกค้าเนาะ นี่จ้ะ เตรียมส่งหอมให้ลูกค้าเลยจ้ะเด้อ นี่ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยเนาะ ต้นใหญ่อวบๆ เลยจ้ะ ผู้ใดสนใจก็ทักได้เนาะ เบิ่งพี่น้อง จากที่เราปลูกต้นหนึ่ง เขาก็สิแตกกอขึ้นมา สอง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 ต้นเนาะ จากที่เราปลูกต้นหนึ่งเนาะ เขาก็สิแตกขึ้นมา ปลูกง่าย ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูก อยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์ก็มาทักข้อความเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ นี่ หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิถิ่มเบอร์ไว้โทรไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิจัดส่งให้ลูกค้าจ้ะ ลูกค้าอยู่ภูเก็ต อันนี้เฮาสิได้ส่งให้ นี่ ลูกค้าภูเก็ตเด้อ ลูกค้าอยู่กรุงเทพฯ นำเนาะพี่น้องเนาะ รอรับของได้เลยจ้า เฮาก็สิเลือกต้นใหญ่ๆ อวบๆ ให้ นี่ เอาต้นใหญ่ๆ ไปเลยจ้ะ นี่ ต้นใดน้อยมันเฮาก็จะเอาไว้ปลูกเองเนาะ นี่พี่น้อง ใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะ อวบ อวบแน่นอน ลูกค้าท่านใดที่ซื้อ 2 โลขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิแถมเม็ดพันธุ์ผักสลัดให้นำเนาะ เม็ดพันธุ์ผักสลัดสีม่วงกับสลัดคอสเด้อพี่น้อง สำหรับที่ลูกค้าซื้อ 2 โลขึ้นไปเนาะ เฮาก็สิแถมให้จ้ะ แต่สำหรับที่ว่าซื้อโลหนึ่งก็บ่ได้แถมเด้อพี่น้องเด้อ ต้องซื้อ 2 โลขึ้นไปก่อนนะ เฮาจั่งสิแถมเม็ดพันธุ์ผักสลัดให้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งความใหญ่ความอวบของเขา แต่ละต้น และต้นใดที่มันน้อย เฮาก็สิเอาไว้ปลูกเองเนาะ เฮาก็สิเลือกให้ลูกค้าแต่ต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลย ลูกค้าที่ได้รับของไปเพิ่นก็บอกว่าต้นใหญ่อวบจ้า นี่ เอา ขอฝากนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับที่ลูกค้าซื้อ 2 โลขึ้นไปเนาะ เฮาก็สิแถมเม็ดพันธุ์ผักสลัดให้ สลัดม่วงกับสลัดคอสเด้อจ้าเด้อ นี่ ซื้อ 2 โลขึ้นไปจ้า เอา คลิปนี้เฮาขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้า